หมุนลูกหมุนโชว์อ่ะ full turn หนึ่งรอบ ได้ละหนึ่ง สวัสดีค่ะ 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 มาเจอกันอีกแล้ว ล่าสุดมีคอมเมนต์บอกว่าไม่ค่อยมีปลาทองเลย เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูที่ปลาทองที่ตลาดปลาลานเร่กันนะคะ ว่าจะมียังไงตรงไหนบ้างนะจ๊ะตามเลยจ้ะเริ่มแรกเลยร้านใกล้ๆตัวเราเลยตรงนี้เขามีอะไรมาบ้าง
ลูกปลาทองนะ
เขามีลูกปลาทองอ่ะต่อ ตัวนี้แบบว่า เริ่มไหน ให้ดูไซส์ดูทรง หัวเป็นวุ้นๆแบบนี้ ไซส์ไม่ได้ใหญ่นะแต่ว่าทรงค่อนข้างสวย อ่ะดูราคากันไปตามหน้าถุงตรงนี้เลย นะจ๊ะร้านนี้เขาก็เป็นฟาร์ม ของที่ร้านเอง
ส่วนมากของเขาเป็นไซส์อนุบาลนะ
เฮ้ยแต่ว่าไซส์ใหญ่เขาก็มีนะของที่เนี่ยแต่ว่าช่วงนี้เขาเอาไซส์เล็กมาเป็นริวกินอุ้ยนี่ดูน้องตัวนี้ดิ แหงนหน้ารับเลยอ่ะเห็นปะ แหงนหน้ารับสุด วันนี้ริวกินมาเยอะ ตัวดำก็มี อุ้ยอันนี้ก็น่ารักสิงอันนี้เดี๋ยวเรายกให้ดู ไซส์แบบกำลังน่ารักอาหารมาเลยข้างๆกัน ทักทายหน่อยสวัสดีค่ะขออนุญาตนะคะ อันนี้หลักๆก็วันนี้ที่มาก็จะมีเป็นสิงห์ญี่ปุ่น ซะส่วนใหญ่นะคะ
สิ่งญี่ปุ่นเยอะเลย
มีหลาย หลายแบบเลยนี่ อันนี้จะเป็น กระโดงมันจะติดดำนิดๆนะแล้วตรงปลายก็จะเป็นสีดำเหมือนกันหรือว่าจะเป็นดำล้วนอีก อันนี้ไซส์ก็ยังไม่ได้ใหญ่มากเท่าไหร่นะจ๊ะ มาดูทรงมาดูอะไรได้ ร้านอยู่ตรงนี้เลย น้องหนีกล้อง ข้างหลังเราไหม ตรงนี้ก็ยังมีปลาทองอีก สองร้านด้วยกันวันนี้ที่เขาเอาสีดำมาเยอะหน่อยอันนี้ตีหางแบบ อันนี้คือฮอธรรมดาเหรอคะ
คอยักษ์จ้ะ
ฮอยักษ์ คุณเห็นหางมันปะหางมันสวยอ่ะ นี่ ถัดเข้ามาอีกนิดนึงนะคะก็จะเข้ามาในโซนนี้เดี๋ยวเราพาไปดูร้านปลาทองกันดีกว่า วันนี้มามีแพนด้า แพนด้ามูหรือ
มอค่ะ
แพนด้ามอ
เป็นเรียกว่า black moor black moor หรือ black มัวอย่างเงี้ยที่ต่างชาติก็จะเรียกคำว่ามอมันจะใช้แทนพวกตระกูลตาโปนโปะมอ ถ้าเป็นแพนด้าก็จะเป็นแพนด้ามอ ก็คือพวกตาโป
พวกตาโปก็จะเป็นมอ
เฉพาะตระกูลลักเล่นะคะ
เฉพาะลักเล่
ก็จะมีเล่ดำเล่ห้าสีแล้วก็แพนด้า แต่ถ้าเป็นตัวเนี้ยไม่เป็นตาโป
ตาโปเหมือนกันแต่เป็นแบบทรงเหมือนริวกิน
ใช่ค่ะแต่เป็นตัวเดมิกินแยกออกมาจากริวกินอีกทีหนึ่ง
ค่ะ อันนี้ให้ดูแพนด้าธรรมดา ที่พี่อูอธิบายเมื่อกี้ก็คือว่า ไอตัวแพนด้ามอ ตามันจะโปน เนี่ยแหละ พวกตระกูลลักเล่อะไรอย่างเงี้ย ที่ตามันโปน
จันโจ
ไอ้น้อยอยู่ เขามีตัวใหญ่ด้วย เป็นพวกคาลิโกะพวกห้าสี ที่เป็นฮอลันดา ตัวดำก็มีอยู่ข้างใน เดินมาต่ออีกร้านหนึ่งไอ้ลูกมาซะส่วนใหญ่ ฝั่งนี้ก็มี นี่กำลังใส่ถุงกันอยู่เลยนี่ อันนี้คือห้าสีตัวเล็กๆ ไซส์แบบ ไซส์เท่าหัวแม่มือ เอาไปเลี้ยงต่อกันเอง เอาไปขุนต่อกันได้ ถ้าฮอยักษ์ก็ต้องร้านนี้ ใช่ไหม
หนักมาก
อ่ะ แรงผู้ชายยังถือยังต้องเกรงเยอะเลย อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ ไซส์ใหญ่ สุดๆ มีเกล็ดเงินเงินนี่ด้วย หมุนลูกหมุน โชว์อ่ะ full turn หนึ่งรอบ ได้ละหนึ่ง ฝั่งนี้ โห วุ้นเวอร์มาก สวยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเราสงวนราคาก่อนใครสนใจ อันนี้ตัวเท่าไหร่จ๊ะ
300
300
สิงห์400ฮอลันดา300ค่ะ
อ่ะร้านนี้วันนี้สิงห์400ฮอลันดา
300
300 สิงห์แบบนี้ก็ตัว400นะ
ไทเกอร์ ไอ้เดงคุณ ให้สวยไทเกอร์
ตัวใหญ่มากสมบูรณ์มาก
ตัวใหญ่มาก แล้วราคาแบบว่าได้เลยอะ
ตรงข้ามกันเลย หาก่อน ไม่มีเนาะมีแต่ลูกเหมือนกัน
ไม่มี
มีแต่เป็น ลูกสิงห์ลูกฮอลันดา อันนี้ก็ไซส์ยังไม่ใหญ่มาจบกันที่ร้านประจำของเรา เราต้องเข้ามาแวะเวียนนิดหน่อย
ได้ดูนะเราอะ
เห็นไหมเห็นไหมเขาทักเรามาแต่ไกลแล้วนะก็พา
เขามีปลาสวยๆด้วย
แต่มาส่องก่อนวันนี้มี
เมื่อเช้ามีสวยๆเยอะแยะไม่มา
เมื่อเช้าป้าบอกมีสวยๆเยอะแยะไม่มา ชอบมาเวลานี้
ของค้าปลาสวยมากเลยค่ะเมื่อเช้าปลาสวยมาก
ข้างบนสวยมาก
เป็นไทเกอร์
เออสมราคา1,500 1,800ก็คือมีหลายเกรดมีตั้งแต่เกรดแบบหลักไม่กี่ร้อยจนถึงหลักแบบพันขึ้นมานิดนึง
คนช่องคนอื่น มากเลยค่ะ ของเมื่อเช้าลายสวยมากๆเลยอ่ะ
ราคา ลายสวยมาก
ก็ยกไปก็ได้
ยกมาเลยใช่ไหม
นี่ ขาวล้วนก็มี
สวย
เนี่ยตัวนี้ดิ้นใหญ่เลย เนี่ยไม่รู้บท
ไม่ถึงป้าบอกว่าที่เหลืออยู่อ่ะไม่สวยแต่มันก็ยังสวยอยู่
สวยแต่ที่มันสวยแบบลายแปลกๆอ่ะมันจะดีจะเยอะ
เช้าลายแตกเยอะ นี่ปลานี้1,250
หน้าใหญ่มาก
สิ่งมันต้องดูที่หน้าใหญ่ๆใช่ไหมมันถึงจะสวย
เที่ยวมัน
เคี้ยวที่หน้าใช่ไหม
25 ตัวของพ่อค้าหมดแล้วมีจะเหลือก็คงจะ20แล้วมั้งลูก
นี่ดู
คอยได้ไหมล่ะเดี๋ยวโทรหาตาม
โอ้ยไม่เป็นไรค่ะ อ๋อป้าไม่ได้คุยอ่ะป้าไม่ได้คุยกับเรา นี่
เริ่มสะดุด
เริ่มสับสนอ่ะโอเค ใครที่ต้องการมานะคะมาได้วันพุธจอดรถได้ที่ไหนจอดรถได้ที่ jjmall นะคะแล้วก็เดินตรงมาแบบติดกันอย่างนี้เลย jjmall กับตลาดปลาจตุจักรนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บาย